อ่าสวัสดีค่ะ เรามาพบกันใน อี พี ที่ สิบเอ็ด นะคะพี่ วันนี้มีพระซุ้มกอหลายรายการเลยค่ะ ก่อนที่จะไปชมพระซุ้มกอนะคะ แม่ค้าฝากช่องทางการติดต่อนะคะ ไอ ดี ไลน์ ไอ พี ยู วาย เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้า นะคะ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งเก้าสี่สองห้าสี่หก ค่ะ สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ เพื่อขอรูปเพิ่มเติมเนาะ หรือว่าใครที่สะดวกโทรก็สามารถโทรมาได้นะคะ พี่ๆ เอาต่อไปเราเริ่มรายการที่หนึ่งเลยนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกนกนะคะพี่ วันนี้ วันนี้เรามาเปิด ห้าร้อย บาททุกรายการนะคะพี่ องค์นี้ ด้านหลังค่ะ องค์นี้สวยมาก สนใจแคปได้เลยค่ะพี่ ต่อไป รายการที่สองค่ะพี่ องค์นี้ก็เป็นพระพิมพ์ใหญ่มีลายกนกเช่นเดียวกันนะคะ ด้านหน้า ต่อไปรายการที่สามค่ะพี่ สำหรับองค์นี้เป็นพระซุ้มกอนะคะ พิมพ์ใหญ่มีลายกนกเช่นเดียวกันค่ะ สนใจแคปได้เลยค่ะพี่ ด้านข้างนะคะ ด้านหลัง รายการที่สามนะคะพี่ จะให้ดูเนื้อ ต่อไป เป็นพระซุ้มกอค่ะ ตรงนี้นะคะ รายการที่สี่ค่ะพี่ รายการที่สี่นะคะ แคปได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าค่ะพี่ องค์นี้ รายการที่ห้านะคะ ตอนนี้เราอยู่กัน อี พี ที่สิบเอ็ดแล้วนะคะ สวยมากค่ะองค์นี้ สนใจแคปได้เลยค่ะพี่ อ่า ต่อไป รายการที่หกนะคะพี่ รายการที่หกค่ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ อ่า ต่อไปรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดแล้ว ตรงนี้เลยค่ะ ด้านข้างค่ะ หลัง ข้าง อันนี้ก้นนะคะ ต่อไป รายการที่เก้าค่ะ อยู่กับพระซุ้มกอพิมพ์กลางนะคะ นี่รายการที่เก้า องค์จิ๋วน่ารักมากเลยค่ะ รายการที่เก้านะคะพี่ ต่อไป รายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบนะคะ แคปได้เลยนะคะ ต่อไป รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ แคปได้เลยค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะพี่ อันนี้รายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระซุ้มกอมีลายกนกค่ะ ห้าร้อยบาททุกรายการนะคะ พี่มีเก็บเงินปลายทาง ถ้าเก็บเงินไปทางแม่ค้าขอบวกเพิ่มอีกห้าสิบบาทนะคะ ใครที่ซื้อหลายองค์สามารถแม่ค้า ให้ส่งฟรีเลยนะคะ อ่า สวยมาก ด้านข้างค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะพี่ รายการที่สิบสาม หลายสีในองค์เดียวนะคะพี่ รายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามค่ะ แคปได้เลยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ ตรงนี้เลย ดูเนื้อนะคะ รายการที่สิบสี่ค่ะ ด้านข้าง หลังนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ ตรงนี้รายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหกนะคะ แคปได้เลยค่ะพี่ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นพระซุ้มกอไม่มีกนกนะคะ รายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดนะคะพี่ รายการที่สิบเจ็ด เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ไม่มีกนกนะคะ รายการที่สิบเจ็ดแล้ว ต่อไปมาดูพระพิมพ์กลางบ้างค่ะ รายการที่สิบแปดค่ะพี่ เป็นพระพิมพ์กลางนะคะ เนื้อสวยมาก เป็นพระซุ้มกอพิมพ์กลางค่ะ รายการที่สิบแปด รายการที่สิบแปดนะคะ แคปได้เลยค่ะพี่ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ รายการที่สิบเก้านะคะ สนใจแคปได้เลยค่ะพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ ตรงนี้เลยเป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะคะ รายการที่ยี่สิบค่ะ ด้านข้าง หลังนะคะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ อ่า ต่อไป รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะพี่ เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีลายกนกนะคะ รายการที่ยี่สิบสองค่ะ ด้านข้าง หลัง รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายค่ะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะพี่ กับ อี พี ที่สิบเอ็ดนะ รายการที่ยี่สิบสามค่ะ ฝากกดติดตามให้น้องด้วยนะคะพี่ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เรียบร้อย อันนี้เป็นช่องทางการติดต่อนะคะพี่ ไอ ดี ไลน์ ไอ พี ยู วาย เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้า ค่ะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ สอง ห้า สี่ หก นะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ พี่มีการเก็บปลายทางได้นะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะพี่นะ โอเค ทั้งหมดวันนี้ก็มี ยี่สิบสาม รายการนะคะ พี่สนใจรายการไหนสามารถโทรศัพท์มาพูดคุยได้นะคะ หรือว่าทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ได้เนาะ วันนี้แม่ค้าก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ